สวัสดีจ้า สวัสดีจ้าทุกคน นี่จอยจะห่อข้าวต้มจ้ะทุกคน กล้วยงวดนี้ซื้อมางอมดีมากจ้ะนะ กล้วยน้ำว้า อย่างที่จอยถ่ายให้ดูนั่นแหละ งอมงอม มีใบตอง ซื้อใบตองมาด้วย อันนี้ก็คือจอยจะห่อนะคะ ที่เห็นสีเขียวๆนี่คือใบเตยนะทุกคนนะ นี่ จอยก็จะเริ่มห่อเลยจ้าทุกคน สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน มาจ้ะ มาห่อข้าวต้มมัดกันทีนี้ เชือกได้ไอ้นี่ละ กระดาษไขก็ได้ตัดเอาไว้แล้วจ้ะนะ นี่แหละทำไมจอยถึงบอกว่าไม่ค่อยอยากจะทำให้ดูเพื่อนๆเอ้ย กว่าจะทำอะไรได้แต่ละอย่างนี่มันไม่ใช่เรื่องน้อยๆนะคะ เวลานี่สำคัญเลย นี่เห็นไหมทุกคน แล้วก่อนนะคะนี่ เอากระดาษไขวาง เอาใบตองที่เราไปนาบกับไฟร้อนๆอ่ะ เช็ดสะอาดแล้วก็เอามาลงอย่างนี้ แล้วก็ใส่ข้าวเหนียวจ้ะ ข้าวเหนียวที่เราเอาไปผสมกับพวกน้ำใบเตยกะทิแล้วอะนะคะ แล้วก็ทำพอประมาณของเรานี่แหละทุกคน กล้วย งวดนี้กล้วยสุกดีอยู่นะคะ งวดนี้กล้วยสุกดีอยู่ นี่เราก็ห่ออย่างนี้ไป กว่าจะได้กินนี่ใช้เวลานานนะทุกคน แต่ว่าพอได้กินแล้วมันก็คุ้มค่าอยู่ พูดถึงอะ เราก็ห่อตามสไตล์เรานะทุกคน จอยก็ห่อตามสไตล์จอยเด้อ จอยจะบอกไว้ก่อน มัดเล็กมัดใหญ่ มันขึ้นอยู่กับเราเลยจ้ะนะ จอยชอบทำมัดใหญ่ๆ มัดเล็กๆ จอยไม่ค่อยชอบอ่ะ มันกินไม่อิ่ม ถ้าจะกินนะกินให้ทีเดียวไปเลย มันอิ่มไปเลยอ่ะจ้ะทุกคน ใบตองอันไหนที่ขาดๆ เราก็เอาใบตองอันพวกอย่างเงี้ย เศษใบตองอย่างเงี้ย มาซ่อมแซมได้นะทุกคน ใบตองซื้อที่เมืองนอกนี่สำคัญทุกใบนะคะ มีคุณค่า มี ซื้อมาแล้วอะเราก็มาวางไว้อย่างนี้ ทำทีนึงทำเยอะๆ จอยชอบกินเลย ยามที่จอยอยากจะกิน จอยก็อยากจะกินจริงๆด้วยทุกคน ถ้าไม่มีใบตองก็ห่อกระดาษไขก็ได้จ้ะนะ เพื่อนๆชอบกินข้าวต้มแบบไหน แบบสมัยก่อนที่พ่อแม่ทำให้กิน หรือข้าวต้มที่แบบสูตรดัดแปลงของตัวเอง เราสามารถที่จะดัดแปลงทำได้เลยจ้ะ อยู่ต่างบ้านต่างเมือง สำคัญเนี่ยทำอะไรก็ช่างเถอะ ขอให้มันมีใบตองอะ กระดาษไขก็กระดาษไขคืออะไรบางท่านก็อาจจะสงสัยเนาะ บางท่านถ้าไม่รู้เขาก็ไม่รู้จริงๆนะทุกคนกระดาษไขก็คือกระดาษที่เอาไว้รองทำเค้กอะจ้ะทุกคน ไว้ทำเค้กทำเบเกอรี่เนี่ยแหละ ไอ้ทำรอบนั้นอะถามว่ามันอร่อยไหมตอนร้อนๆอะมันก็ ไม่เหนียวติดกันนะพอเย็นแล้วข้าวเหนียวมันก็เหนียวติดกันดีอยู่ จากนั้นจอยก็จะทำยังไงรู้ไหม เอาหนังยางอะรัดไว้ก่อนให้เป็นคู่คู่ใครคู่มันนะคะ ทำอย่างนี้ เอาหนังยางมัดมัดอย่างนี้ก่อน สมัยก่อนแม่ก็ใช้ตอกถ้าไม่มีตอกก็หนังยางไม่งั้นก็ ไอ้ปอกล้วยอะจ้ะทุกคน นะอันนี้ก็เชือก แล้วก็มามัดอย่างนี้ วันนี้จอยทำ หลายเมนูอยู่นะทุกคน ทำต้มขาหมูด้วยนะ ขาหมูพะโล้อะนะคะ สามีไม่รู้หรอกว่าทำอะ จากนั้นเราก็เอาหนังยางออก อย่างนี้ นะ เอาออก เราก็ทำไปเรื่อยๆจ้ะทุกคน อยากกินไอ้นี่ข้าวหลามอะถ้าข้าวหลามเนาะ มันมีบ้องข้าวหลามนี่มันจะดีมากเลย เราสามารถทำกินเองได้ในต่างแดนทุกคน แต่วิธีตอนที่ไปผัดข้าวผัดแล้วจอยไม่ได้มีเวลาทำให้ดูได้จอยมานั่งห่ออย่างเดียวเลยเนี่ย มัด <laughs> หลายมัดอยู่ งวดนี้ทำหลายมัดอยู่ใบตองจอยก็ได้เช็ดแล้วนะคะ มันก็จะเป็นคราบนิดๆหน่อยๆมันเช็ดไม่ออกคราบขาวอะ เช็ดได้เท่าที่เราเช็ด บางคนก็ไม่ชอบข้าวเยอะก็ไม่ต้องใส่เยอะจ้ะ มันแล้วแต่เราเลยนะเพื่อนๆเราถนัดแบบไหนทำไปเลย จอยเป็นคนชอบทำกับข้าวนะชอบเรียนผิดเรียนถูก ทำไม่อร่อย ก็ ต้องทำต้องคนอื่นเขาทำได้เราต้องทำได้นะพูดถึงเรื่องอาหารมันไม่ได้แบบยากอะไรขนาดนั้นนะทุกคน นะ รอบแรกอะรับประกันไม่อร่อยแน่จอยทำไม่อร่อยหรอกรอบแรกอะ ทำผิดทำถูกโยนทิ้งคือกันอยู่ <laughs> เอาจริงๆโยนทิ้งจริงๆนะทุกคนรอบแรกอะ น่าไม่อร่อยเนาะ แต่ข้าวต้มเนี่ยก็ทำได้มาทำตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วเพื่อนๆตั้งแต่อยู่เมืองไทยยังไม่แต่งงานกับผัวฝรั่งอะ จอยก็ทำของจอยมาอยู่แล้ว แล้วก็ห่อข้าวต้มกินอยู่แล้วข้าวหลามก็เผาเองสมัยก่อน เผาเองอยู่ข้าวหลามก็ ไม่ใส่ถุงมือนะคะ คนใดที่เข้ามาพูดเรื่องถุงมือเนี่ย อย่าพูดถึงเลย ทำอาหารกินเองหรอก คลิปมันจะยาวนะคะ ห่อให้ดูอีกสักประมาณสามไอ้นี่ สามมัดแล้วก็จะนี่ เห็นไหมล่ะ มันก็จะมีมัดสั้นมัดยาวมัดไม่เท่ากัน ปล่อยมัน ออกมาแฟบคือเก่า ไม่ทำขาย ไม่ต้องเข้าเท่ากัน อันนี้ก็กิน เรากินก็เข้าในปากเราอยู่ ไม่ได้มีการขาดทุนอะเนาะ เรากินก็กลืนลงไปในท้องเราเพื่อนๆเอ้ย จะขาดทุนอะไรล่ะ จอยร้อน <laughs> ตั้งแต่เช้ามานี่ไม่ได้หยุดอะไรเลย นี่ ก็จะได้ประมาณสัก 10 กว่ามัดอะจ้ะ 12 13 มัด ถามว่าจะกินหมดเหรอ เพื่อนๆไม่ต้องห่วงนะคะ จอยสามารถเก็บใส่ในช่องแช่แข็งไว้ได้ ยามจอยอยากจะกินจอยก็มาอุ่นเอามานึ่งเอาค่ะนะคะ ของข้าวต้มมัดที่เขาแช่แข็งขายก็เยอะแยะอยู่เพื่อนๆ ของเราจะแช่แข็งสักหน่อยมันก็ไม่เป็นไรหรอกจริงไหม ไม่เป็นไรหรอก ของเขานั่นเรายังไอ้นี่เลย เรายังซื้อเขากินเลย แต่ว่าซื้อเขากินนะเพื่อนๆบางทีอ่ะ มันไม่ได้รสชาติดั่งใจเราไง มันหวานเกินไปอะจอยไม่ค่อยชอบหวานเกินไปอะ ข้าวต้มมัดอะ ข้าวต้มจะข้าวต้มมัดหรือจะ ไอ้อะไรนะเพื่อนๆข้าวหลามอะถ้าหวานเกินไปจอยไม่ชอบ จอยชอบให้มาออก ว่า มันๆเค็มๆหวานก้อยๆอ่ะเพื่อนๆนะอย่าให้หวานมากอ่ะไม่ชอบถ้าหวานมากไม่ชอบไงถ้าเป็นพวก ข้าวต้มพวก ข้าวหลามอ่ะ นี่ เดี๋ยวจะ ทำมัดสุดท้ายแล้วจอยก็จะขอตัวทำนะคะทุกคน เพราะว่าเดี๋ยวคลิปมันจะยาว กว่าจอยจะต้มเสร็จ แกะดู อะไรอย่างเงี้ย เสียงข้างนอก เขามาเปลี่ยนรั้วข้างบ้านเนี่ย ติดกับจอยเนี่ยเขาเปลี่ยนรั้ว แล้วก็เลยจ้างให้พวกนั้นเจาะใส่พวกรั้วอีกมั้ง งวดนี้ไม่ได้ใส่ถั่วดำนะคะ หรือถั่วลิสงทำแบบธรรมดา นี่
จอยก็ทำไปเรื่อยๆจ้ะจนกว่าเขาจะเสร็จนะจ๊ะทุกคนเนาะถ้าไม่ได้ถ่ายตั้งกล้องถ่ายนี่ก็จะทำเร็วอยู่จ้ะห่อเร็วอยู่ แต่นี่คือบางท่านก็อยากจะเห็นตอนจอยห่อเนาะว่าจอยห่อยังไง อย่างที่บอกนะเพื่อนๆนะใบตองที่แตกๆอย่าไปทิ้ง เพราะว่าอยู่เมืองนอกมันแพงราคามันแพงแล้วมันหายาก ก็หาซื้อกระดาษไขกระดาษทำเค้กอะจ้ะทุกคน เอามาตัดตัดเป็นชิ้นๆนะ แล้วก็เอาใบตองที่แตกที่ขาดอะเอาไปวางไว้ในกระดาษไข แล้วเราก็สามารถห่อพวกห่อหมกห่อขนมได้ตามปกติอะจ้ะทุกคน กระดาษไขถ้านำเอาไปต้มในน้ำแล้วเขาก็ยังทนอยู่นะทุกคนนะ ถ้าเราไม่ไปแบบว่าไปถูกเขามากๆ มันก็ไม่ขาดจ้ะทุกคนเนาะจอยก็เอาไปต้มส่วนใหญ่อะถ้าเอาไปนึ่งก็จะไม่ขาด แต่ส่วนใหญ่จอยจะต้มนะข้าวต้มมัดเนี่ยจอยจะเอาไปต้มจอยไม่ค่อยนึ่งเท่าไหร่ทุกคน จอยชอบแบบต้มเลยอะมันแบบว่า ไม่รู้ว่าเพื่อนๆมันชินอะพ่อแม่เคยทำให้กินแบบนี้เราก็ทำไม่เคยเอาไปนึ่งหรอกนึ่งอะจอยคิดว่ามันใช้เวลานานแล้วแบบซึ้งใหญ่จอยอะมันใหญ่ มันใหญ่กว่าหัวเตา ทีนี้กว่ามันจะใช้เวลาแบบเดือด อู้ย ใช้เวลานานมาก ต้มเนี่ยคือขนาดใส่หม้อแบบธรรมดานะ ถ้าน้ำเยอะหน่อยนี่ก็คือแบบกว่าจะเดือดนี่ก็ โอ้ เกือบครึ่งชั่วโมงทุกคน นี่จ้ะ จอยก็ทำให้ทุกคนได้ดูเนาะ บางท่านก็อยากจะห่อเหมือนจอย แต่ว่าใบตองมันแตก เราต้องทำยังไงอย่างเงี้ย จอยก็เลยมาทำให้เพื่อนๆได้ดูจากคนที่อยู่ต่างแดน คลิปนี้อาจจะมีประโยชน์สำหรับเพื่อนๆได้นะทุกคนนะ คลิปจอยบางคลิปมันก็มีประโยชน์มั่ง ไม่มีประโยชน์มั่งอะจ้ะ มันก็ปะปนกันไปจ้ะทุกคน จอยไม่ได้มานั่งทำอะไรแบบให้มีประโยชน์ตลอดเวลาไง บางช่วงบางเวลามันก็จะคลิปแบบว่ามันแบบไลฟ์สไตล์อะจ้ะทุกคน มันชีวิตแบบคลิปแบบบ้านๆอะนะ การใช้ชีวิตแบบบ้านๆ จอยไม่ได้มานั่งสอนคนทำอาหารโดยตรงไง แต่ว่าบางครั้งก็อาจจะมีสาระมั่ง บางคลิปนะทุกคนนะ บางคลิปไม่ใช่ทุกคลิป นั่นแหละจ้ะ อาจจะมีประโยชน์สำหรับคนอยู่ต่างแดนเนาะ เนี่ย จอยก็ห่อของจอยอย่างเงี้ยจ้ะทุกคน ถามว่าห่อนานไหม มันก็ไม่นานนะ ถ้าจอยไม่มานั่งตั้งกล้องถ่ายอะ มันก็ไม่นานจ้ะ ถ้าเราไม่ได้มานั่งจัดเตรียมอุปกรณ์ไอ้โน่นไอ้นี่มันก็ไม่นานหรอก แต่ว่าการห่อข้าวต้มก็อย่างที่ว่านะเนาะเพื่อนๆเนาะ มันก็ต้องใช้เวลานั่นแหละ พูดถึงอะ สมัยพ่อแม่เราห่อนี่ก็ยังใช้เวลาเลย กว่าพ่อแม่จะสานตอกได้นะทุกคนเนาะ บางคนไม่ใช้ตอก สมัยก่อนก็ใช้ไอ้ปอกล้วยจ้ะ ไม่ปอกล้วยก็มันจะมีเชือกแดงๆ เห็นไหม เชือกแดงๆที่เอาไว้มัดไอ้กระสอบอะจ้ะทุกคน หน้าตาก็ประมาณนี้จ้ะ ออกมาแล้ว ห่อเสร็จก็ประมาณนี้นะทุกคนนะ จากนั้นจอยก็จะนำลงในหม้อนึ่งจ้ะ หม้อนึ่งหม้อธรรมดาก็ว่ากันไป จัดเรียงลงไปเลยจ้ะ เพราะว่าตอนที่ว่าจอยห่อบางทีมันก็อาจจะเร็วมั่งช้ามั่ง แต่ว่าจะมาให้จอยห่อตลอดจนหมดจบคลิป อุ้ยไม่ได้หรอกเพื่อนๆ คลิปยาวมากเกือบ 30 นาที ขนาดเนี้ยจอยสปีดมันยังได้ตั้ง 16 กว่าแล้วเนาะ คนเขาก็จะเบื่อในการดู <laughs> ใครจะมานั่งดูจอยห่อข้าวต้มจนจบคลิปจริงไหมทุกคน ส่วนใหญ่เขาก็ต้องเอาแบบรวบรัดนะจ๊ะทุกคน เนี่ยจอยก็จะเติมน้ำลงไปจ้ะ แล้วก็ต้ม ต้มจนกว่าเขาจะสุกนั่นแหละทุกคน ใช้เวลาก็ประมาณไอ้นี่ 30 นาทีขึ้นไปจ้ะ เพราะว่าข้าวจอยก็แบบว่าเอาไปแบบว่าคลุกเคล้ากับไอ้กะทิแล้วอะนะ มันก็เหมือนข้าวกึ่งสุกอยู่แล้วอะ จากนั้นจอยก็เอาไอ้นี่เศษกล้วยอะจ้ะนะ เศษเปลือกกล้วยเอาไปคลุมไว้ตรงหม้อนึ่งจ้ะ เพราะว่าตอนที่ว่าเขาเดือดอะ น้ำมันจะได้ไม่กระเด็นออกมาจ้ะ
จ้ะ เริ่มเดือดแล้วเห็นไหม เนี่ย เริ่มเดือดแล้ว จอยไปเอามาคลุมอันนี้ไว้นี่ ย้ายที่มาคลุมในหม้อนี้ไว้ ไอ้เปลือกกล้วยนะ เพื่อไม่ให้น้ำมันกระเด็นมากเพื่อนๆ เพราะว่าเมื่อกี้ถ้าใช้ฝานะ โอ้ กระเด็น กระเด็นมากเลยแหละน้ำอะ
พอข้าวต้มสุกแล้วจอยก็ตักขึ้นมาพักไว้บนซึ้งนะทุกคนนะ ถ้าแช่น้ำเอาไว้อะ อยู่ในหม้อมันจะแฉะจ้ะ แล้วก็ตักขึ้นมาไว้บนซึ้งพักให้เย็นจ้ะ แล้วพรุ่งนี้เราค่อยมาแกะออกจ้ะนะ ออกจากกระดาษไขก็ได้จ้ะทุกคน ถ้าใครไม่แกะออกจากกระดาษไขก็ได้นะ จะปล่อยไว้อย่างนี้ก็ได้ แต่จอยอะ จอยอยากจะให้มันมีอยู่ในแบบใบตองจ้ะ มันจะดูสวยกว่าเนาะทุกคนเนาะ โทษทีเด้อ จอยพูดผิดพูดถูก พูดกลับไปกลับมาก็ขอโทษขออภัยเพื่อนๆ ช่วงนี้หัวสมองจอยคล้ายๆ เป็นโรคหลงๆ ลืมๆ อะ เพื่อนๆ พูดสับสนอลเวงดีอยู่ นี่จ้ะ จอยก็เอาขึ้นไว้อย่างนี้ ตักขึ้นไว้บนซึ้งจ้ะ ถ้าว่าข้าวต้มข้ามคืนน่ะ มันยิ่งอร่อย มันยิ่งเหนียวติดกันอร่อย ถ้าเรากินช่วงตอนร้อนๆ นะเพื่อนๆ นะ มันไม่ค่อยอร่อย เพราะว่ามันยังไม่เหนียวติดกันเนาะ โอเค ยังไงจอยก็ฝากคลิปนี้ไว้ด้วยจ้า บ๊ายบาย